สวัสดีค่ะ ทีมผ่านด่านบอสด่าน ยี่สิบสอง ของ Kikyokikyo นะ ทีมนี้เราใช้เซียเป็นแทงนะ แต่เราไม่ได้ตั้งใจจะให้เซียมาเป็น damage หลักนะ เพราะว่าบอสเนี่ยมี skill ติดตัวเป็นกัน damage โจมตีระยะใกล้เนาะ แล้วเราก็หาตัว heal ที่ heal เดี่ยวดีๆนะ มายื้อชีวิตเซียไว้นะคะ เราเลือกเป็นเอลิน่าเนาะ เพราะว่ามีการเพิ่ม attack ของทั้งตี้ที่อยู่ในระยะใกล้นะ แล้วก็หรือว่าถ้าเลือกเป็นบอสซอมเนี่ยก็จะเป็น debuff บอสเนาะ แต่ว่า
ちょっと痛みます。
อันนี้เราเลือก skill ulti ของน้องเอลิน่าเนี่ยเป็น Awake นะคะ เพราะว่าเน้น heal เป็นหลักอยากยื้อชีวิตเซียไว้นานๆเนาะ อันนี้ท่าใหญ่ของบอสเนาะเป็นการไล่ที่จะโดนแถวหลังนิดหน่อยนะ มีการใส่เอฟเฟกต์พิษนะคะ ซึ่งเราก็มี heal ในตี้ระดับหนึ่งแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหลังเนี่ยเราจัดมาใน อะไรนี้นะ น่าจะไม่
戦うとしましょう。
น่าจะไม่โดนบอสตีตายแน่นอนเนาะ เพราะว่าแทบจะไม่โดน damage บอสเลย เพราะฉะนั้นเราโฟกัสเซียเป็นหลักนะ แล้วเราก็พยายามที่จะ เเลือกรอนะ กดใช้ skill ของเลโฮนะคะ ในจังหวะที่ วิกฤตเนาะ เลือกที่จะใช้ตอนที่บอสกำลังจะได้ท่าใหญ่เนาะ แล้วก็ปล่อย run ไปได้ได้เลยนะคะ
ちょっと痛みますね。
ถ้าเราเรา spam skill ของตัวละครเราหน่อยก็ได้เนาะ
ちょっと痛み。
แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่สแปมเนี่ย ตัวละครเราก็จะใช้ท่า auto ใช้ skill auto ไปเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปสแปมเนี่ยบางที
では、
ถ้าเกิดว่า
本気で戦うとしましょう。
ตัวละครของเราเนี่ยกำลังออกท่าอะไรอยู่ สมมุติมันเป็น skill ที่กำลังจะเป็นมี damage หรือว่ากำลังจะ heal เพื่อนเนี้ย ถ้าเราไป spam ulti มันก็จะไปขัดเนาะ แต่ว่าในจังหวะนี้เนี่ยเราเลือกที่จะสแปมเพราะว่าเราอยากให้เน้น damage เนาะ แล้วก็เซียเนี่ยในจังหวะที่ใช้ ulti เนี่ยสามารถลด damage ที่ได้รับลงในระดับหนึ่งได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าเออเราสแปมอย่างน้อยก็เซียนะ เพื่อให้เซียเนี่ยพยายามมีชีวิตรอดให้ได้นานที่สุดนะ อันนี้เซียตุยไปแล้วรอบนึงนะ อ่ะเราลองดูว่าเราจะกลับมาได้ไหม ก็พยายามใช้แพทกับเฟย่าเป็นหลักนะ คือมันแพทเนี่ย damage จริงๆมันได้มากกว่านี้นะ ถ้าเราไม่ได้ใส่เซียนะ เพียงแต่ว่าเราลองแทงตัวอื่นแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ไหวเนาะ แต่เซียเนี่ยไหวอยู่ เพราะว่าเซียนี่มีหลาย skill นะที่สามารถลด damage ที่ได้รับลงนะ แล้วก็มีการเสกเกราะได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อตี้นี้เนี่ยเซียน่าจะยืนไหวนะ อืม ถึงแม้จะตุยไปแล้วรอบนึงเราก็ยังมีความมั่นใจในตัวน้องอยู่นะ เพราะว่าลองอีตัสแล้วเนี่ยโอ้โหเร็วมากนะ ล้มไปแบบ อืม นี่ก็ค่อย
本気で戦うとしましょう。
ๆอ่าตีบอสไปเนาะ จะสังเกตนะว่ารอบตัวน้องเอลิน่าเนี่ยมี passive ติดตัวก็คือวงนะ ซึ่งจะเพิ่ม Attack นะคะ รู้สึกจะ หกเปอร์เซ็นต์ นะ ตลอดระยะเวลาเลยของการต่อสู้เนาะ จริงๆถ้าเราสามารถจัดให้เฟย่ามายืนในวงด้วยเนี่ย ก็จะตีแรงขึ้นนิดหน่อยนะ แต่ที่เราจัดไม่ได้เพราะว่าเราใช้ buff นะ skill ultimate ให้กับแถวหลังเนาะ ซึ่งเราก็ต้องจัดแยกไปว่าตัวนี้ยืนแถวหลัง
私の分まで
หลายๆตัวเพื่อเอา buff เนาะ
にばい頑張ってもらいます。
อย่างทีนี้เสียตายไปแล้วแต่ว่าบอสเหลือเลือดนิดหน่อยนะ โอเค ทันแบบวิสุดท้ายนะคะ ไม่ได้ยืมตัวนะ แต่ว่าก็ต้องปั้น defense เซียมาระดับหนึ่ง แล้วก็ปั้น damage มาระดับหนึ่งเนาะ
今更ですが、リノがずっと軽装でいる理由がわかる気がしてきました。
ถ้าใคร ชอบคลิปก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะ ขอบคุณมากที่มารับชมนะ
疲れます。
อันนี้เห็นไหมน้องเอเลนาฮิลแรงมากเลยนะคะ โอเค ลองปรับปรับกันดูเนาะ เป็นตัวอย่างนะคะ